บ้านนี้แหละ
มากันทำไมยี่หว่าไม่อยู่ ก็บอกว่า
จำฉันได้ไหม ฉันไม่ทำอุ้ยไม่ทำเดี๋ยวฉันทำเองปล่อยนะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยไปไป แกมายุ่งอะไรกับลูกฉัน
ลูกแกเหรอ
แก
เป็นพี่น้องกัน ไม่เห็นหน้าจะเหมือนกันเลย
อ๋อ ฉันกับพี่ออนเนี่ยเป็นลูกคนละแม่กันนะจ๊ะพี่ พี่ออนเนี่ยเขาเป็น ลูกติดพ่อฉัน
ฉันต้องรู้ให้ได้เลยว่าเด็กนั่น มันเป็นลูกไอ้องอาจกับใครกันแน่ เด็กเอมมาลิน มันตายไปพร้อมกับไอ้นางอรชรแล้วไม่ใช่หรอ ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้ บ้าไปแล้ว
ได้ยาแล้วกลับบ้านกันจ้ะพ่อ
พ่อ นางอรชาคือเด็กเอมมาลินเหรอ
นี่มันพ่อนางออนนี่ แม่มาทำอะไรที่นี่
แกมาทำไม เออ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 แกทำอะไรฉัน เออเออ อย่าทำอะไรฉัน
แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
ถ้าแกไม่อยากตาย ก็พาครอบครัวของแกแล้วไอ้เด็กเอมารินออกไปจากที่นี่ซะแล้วก็อย่ากลับมาอีก
เอมมาลิน คือชื่อจริงของลูกสาวฉันเหรอ
แกไม่จำเป็นต้องรู้
อรชา